สวัสดีครับพบกับแทงกับฮานอยพิเศษวันนี้นะครับ วันที่ สิบห้า นะ รอบสุดท้ายนะครับ ก่อนปิดตรุษจีนนี่มันออก สองศูนย์หกสี่ศูนย์นะวันที่ สิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด นี้ปิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิปก็จะเป็นคลิปเลขเดิมนะครับผมเพราะคิดไว้แล้วเนาะเด่นสุดคือ ห้าแปด นะครับผม ห้าแปด ไปกับ ศูนย์สามสี่เจ็ด ห้ามา ห้าห้า นะครับ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด นะ แปดแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด นะครับผม ร้อยเก้าก็ใส่ไป เก้าห้าห้า เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสาม เก้าห้าสี่ เก้าห้าเจ็ด นะครับ เก้าแปดแปด เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดสาม เก้าแปดสี่ เก้าแปดเจ็ด เด่นเน้นสุดนะครับก็จะเป็น ห้าแปด ห้าศูนย์ แปดศูนย์ นะครับผมก็จะมี เก้าห้าแปด เก้าห้าศูนย์ เก้าแปดศูนย์ อันนี้ก็คือฮานอยพิเศษงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับ กุมภาพันธ์วันนี้นะครับผมก็เอาชุดนี้ไปเล่นนะครับผมเอาเป็นว่าขอให้โชคดีนะครับสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษครับโชคดีครับ